เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อะไร ไม่คุณทำอะไร เฮ้ย ข้างนอกไม่ต้องตกใจนะครับ ผมเพิ่งเตะบอลเข้า ที่ช่องสาม สิบปีเตะเข้าครั้งเดียว แล้วเหมือนกับเป็นการท้ากันเฉยๆ ใช่ครับ เป็นการท้ากันเฉยๆ คือ ส่วนใหญ่เขาสบประมาทว่าไม่เข้าชัวร์ ไม่เคยได้ใจเย็นดิเฮ้ย ชาวแดนแต่งตัว สบายแล้ว ครับ ถูกอาชีพอ๋อนับแล้ว เอางี้ดีกว่า คือเดี๋ยววันนี้ ผมเอาอันนี้ออกก่อนได้ไหม คือแบบ มันแบบ ตอน ไม่ไอตอนที่สมัยก่อน เราก็ไม่ค่อยได้ไงพอพอพอช่วงนี้แล้วแบบเขินแต่แต่ขอบคุณครับครับ ดีใจดีใจครับพี่ ขอเป็นอะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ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 โอเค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  อ่ะครับยิ้มก่อนไม่ได้ช่วงนี้ช็อตเหมือนกัน โอเค ทีนี้ทีนี้ทีนี้คือคือคืออ๋อขา ขาดีดีขึ้นแต่ว่ายังมีอาการเล็กเล็กเล็กน้อยเล็กน้อยไม่เยอะไม่เยอะ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบกลับไปเพื่อดูบอลไทย ที่เตะที่ราชมังแต่ไม่ได้ไปดูที่สนามนะหมายถึงว่าไปดูที่บ้านฮะ ฮะ ดูด้วยกัน ไปโถเอางี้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 เดี๋ยวมีนี้ก่อนดีกว่า ผมนับตังค์แล้ว ยังไม่มีใครได้นับใช่ไหมได้นับป่ะครับ ก็ไม่รู้ไงเผื่อแบบเปิดถุงนับก่อนอะไรเงี้ย เอาอย่างนี้ เราจะมาทายกัน ใครทายทายถูกเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายรูปคู่เลยวันนี้เลย จะโหทำไม ไม่เป็นไร ฮะ อ่า ไม่ใช่หลักหน่วยไม่ใช่หลักสิบไม่ใช่หลักร้อยไม่ใช่หลักพัน อ๋อขอโทษเลยเป็นหลักพัน โอ้โห เหรียญนี่ถ้าเกิดตั้งนี่คือสูงเลยนะเนี่ย มีแต่เหรียญบาทห้าบาทสิบบาทไปหมด อ๋อใช่โอเคโอเคโอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้เรานับแล้วแต่ว่ากติกาเราคือไม่เป็นไรพูดโพ่งๆขึ้นมาเลย พูดโพ่งๆขึ้นมาเลยก็ค่อยๆแยบไปเดี๋ยวผมจะบอกถูกไม่ถูกจะเอาไหมเอาไหม ไม่บอกไม่บอกคือไม่ไม่บอกมากมากกว่าน้อยกว่าก็โพ่งๆมาจะจะตอบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าอย่าซ้ำกันมาก แต่ว่าแต่ว่าอย่าถี่มากอย่าถี่มาก คุณให้เท่าไหร่ฮะ หกพันหนึ่งไม่ใช่ครับผมครับอะไรครับ เก้าพันห้าไม่ใช่ครับผม สี่พันร้อยยี่สิบไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เท่าไหร่ครับแปดพันห้าไม่ใช่ครับ ห้าพันแปดก็ไม่ใช่ครับ อะไรนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยไม่ใช่ครับอ่ายังอยู่หลักพันครับยังอยู่หลักพันครับผม เจ็ดพันสองแปดสิบเก้าไม่ใช่ครับ อ่าครับอะไรนะ หกพันห้าแปดสิบไม่ใช่ครับเท่าไหร่นะ ฮะ แปดพันสามแปดพันสามไม่ใช่ครับเอ๊ะผมจำได้ปะวะเนี่ย ผมจำได้ผมจำได้ จำได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ สามพันห้าไม่ใช่ครับ สองพันห้าไม่ใช่ครับผม พันแปดไม่ใช่ครับ ห้าพันสอง ไม่ได้ไม่ได้มันง่ายไปมันง่ายไป ครับพี่ ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอะไรนะครับ ฮะ เจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดไม่ใช่ครับ เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้ เออดูทรงได้ไปทายอย่างเงี้ยคือทายอยู่เรื่อย เอางี้นะ มันอยู่ประมาณ ระหว่าง เจ็ดพัน จนถึงแปดพัน แคบมากนะอุ๊ยปันจะได้ปัน ขอโทษครับ ขอโทษนะขอโทษทุกคนครับ เจ็ดเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ครับ เจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดไม่ใช่ครับเจ็ดพันสองเจ็ดพันสองไม่ใช่ครับ เจ็ดพันห้าไม่ใช่ครับ
เจ็ดพันสาม
เจ็ดพันสามไม่ใช่ครับ เจ็ดพันหกเจ็ดพันเจ็ดพันหกครับพี่ ฮะ เจ็ดพันเก้าไม่ใช่ครับ เจ็ดพันหกไม่ใช่ครับ เจ็ดพันหนึ่งก็ไม่ใช่ฮะ เจ็ดพันแปดไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู ไอ้หนูแป๊บนึงไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูเดี๋ยวจะไม่ได้ดูบอล เอางี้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  เอ่อ มันเป็นเลขที่ไม่ถ้วน อ่า หนึ่งในพัน ลงท้าย จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันหรือเปล่า อ๋อโอเค มันเป็นเลขไม่ถ้วน ไม่ถ้วนคือไม่ถ้วนนี่หมายถึงว่า อ่าโอเคโอเค มัน อ่าอยู่ในอยู่อยู่ในเรนจ์เจ็ดพัน ลงท้ายด้วย เลขคี่ ลง มันมีสี่ตัวใช่ไหมโอเคเจ็ดพันใดๆแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขคี่ เจ็ดสองห้าสามไม่ไม่ใช่ครับ เจ็ดสี่ห้าสามไม่ใช่ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรนะ เจ็ดสี่ห้าแปดไม่ใช่ฮะ เจ็ดห้าหกเจ็ดไม่ใช่ฮะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไม่ใช่ครับผม เจ็ดห้าห้าเออไม่ใช่ครับ เจ็ดห้าสองเจ็ดไม่ใช่ครับ เจ็ดเจ็ดห้าเก้าครับผม
เจ็ดหก
ครับ ครับ เจ็ดแปด เจ็ดห้าไม่ใช่ครับ เจ็ดห้าเอ็ไม่ใช่ครับ
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ไม่ใช่ครับ น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย น่าน่ารักไงผมชอบด้วย ครับผมโอเคโอเคต่อต่อต่อผมผมติดตามเขาด้วยติดตาม ขอเซลฟี่ได้ไหมโทษทีอะไรเนี่ย ชอบด้วยครับเป็น เอฟ ซี ครับ ครับอ๋อครับครับ โอเค โอเคโอเค ต่อต่อต่อ ใช่ใช่พี่พี่อะไรวะ พี่หมาก พี่หมากใช่อ่าต่อต่อต่อ เออ เจ็ดอ่ะ อ่าโอเคโอเคสโคปให้น้อยลงนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะไม่ได้ดูบอล เจ็ดพัน จุดจุดแล้วก็เป็นเลขคี่ ทีนี้ทีนี้ แต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้า เอาละเอาละใกล้เคียงมากแล้วฮะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่
เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
แม่งไม่ได้ดูบอลแล้ว โอเคเดี๋ยวสโคปขึ้นไปนิดนึงโอเค ผมเอาอย่างนี้เลย เจ็ด ไม่เกินเจ็ดพันห้าโอเค อ่า อ่า จะจะจะได้ถ่ายรูปไหมจะได้ถ่ายรูปไหม อยากอยากให้ถ่ายรูปสักคนหนึ่ง อ่าทายเป็นการทายเลขกันอยู่ฮะทายเลขอ่าเงินอัดฉีดเงินอัดฉีดนะ เมื่อวานนี้ เอ้ยเมื่อวันก่อนนี้ โอเค เมื่อกี้เรามีเจ็ดจุดจุดแล้วก็เลขคี่ใช่ไหม อันนี้เลยนะเราจะเป็นเจ็ด สองจุดแล้วก็เลขคี่ ให้หาแค่สองตัวให้หาแค่สองตัว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เจ็ดสองไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่ครับ เจ็ดสองไม่ใช่ครับ เจ็ดสองเก้าเจ็ดครับผม
เจ็ดสอง
ผมมึนหัวเหมือนกันนะแป๊บนึงนะ ผมตั้งใจ เจ็ดสองสามเก้าไม่ใช่ครับ เจ็ดสองสามไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ สองเก้าห้า เจ็ดสองหนึ่งห้า เจ็ดสองสามห้าไม่ใช่ครับ เจ็ดสอง เก้าไม่ใช่ หกสามหกสามไหม ไม่ใช่เจ็ดสองแปดห้าก็ไม่ใช่ ครับ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองสองหนึ่งไม่ใช่ฮะ ใครใครนะเดี๋ยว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 เงียบเงียบเงียบ คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีแหล่งมาถูกแต่ไม่รู้ว่าใครครับนึงนะ <laughs> แม่งเหมือนเดิม <laughs> จะฟังทันไหมเนี่ย แฟนคลับคนอื่นเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราก้าวร้าวขอโทษนะฮะ ฮะ เจ็ดแล้วนะครับ เจ็ดสองสองเจ็ดถูกแล้วครับผม เป็นไงเป็นไง เป็นไง ไอ้หนู ไปถูกเลยมั่วไปเรื่อย ขอโทษทีนะครับ เล่นกับเล่นเล่นกันครับ เล่นเล่นกันครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอามือถือไหมเอามือถือไหมเดี๋ยวผมเซลฟี่ให้ ขอบพระคุณครับ เป็นไงเป็นไง ฮะ เอาเนี่ยนี่มา อันนี้คือ ทวงไง แบบ ไม่มีดวงแต่มีตังค์ทำไม คือลักษณะเป็น เป็นแบบนี้ไง ใช่ไหม แบบ ใช่ คนเราใช้เงินแก้ปัญหาอยู่แล้ว ก็ชิวๆแบบว่าไม่มีดวงไม่เป็นไรก็มีตังค์กันนั่นเอง โอเคขอบคุณครับ อ่ะ และ และเลขที่ออกนะครับไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาล การที่คุณจะเอาไปแทงอะไรซีซัวมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะฮะถ้าถูกถูกหรือไม่ถูกอะไรไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ตำรวจจับหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในที่สาธารณะมากนะฮะ โอเค เลขที่ออกนั่นก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนะฮะ ฮะ ใช่ตอนแรกนับเหรียญก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ คือยกถุงกลับบ้านหนักมากคือแบงค์นี่แบบแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ยแบงค์ยี่สิบอะ แบบโอ้โหแล้วก็เหรียญเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญสิบ ครับเหรียญห้าเหรียญสิบหนักเต็มถุงเลยฮะ วันนั้นที่ได้มา อะไรนะครับบ๊ายบายครับ ครับไม่ไม่ทราบครับ อ๋อพี่ปอนนี่ อ๋อ เป็นการไล่เป็นการเอ่อไล่เรียงจิตศรัทธา จากผู้ที่ไปนั่งเฝ้า รอคอยลูกบอลมาสิบปี อ๋อจากจิตศรัทธาของพวกท่านนั่นเอง ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ อะไรนะครับ ผมน่าจะเคยคู่รูปหนึ่งมั้ง ลูกที่สามเลยเหรอผมเก่งขนาดเลยปะ ก็ไม่อยากจะคุยนะแต่แค่แบบ ไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่จริงๆมีความสามารถมาก ตอนไหนวะ ยังจำไม่ได้เลย แต่จำได้ว่าหลังๆคือไม่เข้าเลยอะจำจำได้แค่นั้น อ๋อโอเคโอเค ปีนี้เขาปล่อยให้ แต่ปีนี้แบบยิงคมจริงผมแบบ ผมไปแบบตั้งใจแบบมุมนั้นแล้วแบบมันพอดีเลย คือยังไงก็รับไม่ทันผมบอกเลย จริง ต่อให้เป็นโอฮาร่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รับไม่ได้ โอเคไหมพี่โอเคอย่างนี้ คือตอนแรกไม่รู้หมายถึงว่าพอเตะเสร็จใช่ไหมแล้วก็เจ็บแล้วก็ไปนั่งให้เขาประคบใช่ไหมแล้วเราก็ลุ้นว่าแบบมันเป็นยังไงต่อสรุปมันไม่มีใครเข้าจริงเหรอ จริงเหรอคนแรกไปเลย คือคือเจ็บแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วคนเขาก็ยืนบังเขาก็ดูเข้าปะวะเข้าปะวะคือ คือโอเคถ้าเกิดว่าแล้วแล้วตอนหลังมาแล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครแบบเตะเข้าเลยอะไรเงี้ยอันดับแรกคือสิ่งที่คิดก็คือว่าเออมันแบบเก่งมากเลยนะเพราะว่าปีนี้ไม่มีใครเตะเข้าเลย อันดับต่อไปคือกูเป็นตัวซวยแน่นอน พวกคุณลองคิดดูอย่างคุณโป๊ปธนวัฒน์ไปครับผมอย่างคุณโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยคือมือหนึ่งทางด้านการเตะบอลเลยนะพี่ชายผมนี่แบบ แบบ คือ ทุกคนนี่บอกว่า skill การเตะบอลนี้ ดีเด่นกว่าผมแน่นอน ผมว่ามันต้องเป็นตัวซวยเพราะว่าเข้าแล้วก็เลยแบบน่าจะแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็เอออยู่ดีเพราะเราเข้า ใช่ไอ้ลูกที่วิ่งเนี่ยผมแบบกระชากเต็มที่แล้วแต่ กล้ามเนื้อมันแบบไม่ได้จริงๆแบบมันต้องหยุดก่อนไม่งั้นนี่ถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บนี่ผมวิ่งนี่ทะลุไปแล้วนะ ทะลุไปราชมังแล้วผมบอกเลยจากสนามศุภเพราะว่าแบบขาแข็งแรงมากจากการเป็นนักวิ่งมาก่อนในชีวิตก็ถือว่าแบบแข็งแรงแข็งแรง ครับพี่โอเค เดี๋ยวจะรีบไปดูบอลไทย ไปเชียร์บอลไทยแล้วด้วยนะฮะเพราะว่าตอนแรกดูตอนที่เขาเตะที่ที่เกาหลีปีนี้เขาเตะที่ราชมัง มีใครมีบัตรไหมขอขอหน่อย ไม่มีปัญญาหาเลย อะไรนะ ไม่มีไม่มีเหมือนกัน เผื่อเผื่อมีใครมีใครตกตกแถวนี้โอเค แต่ว่า ค่อนข้างเท่นะปีนี้บอกเลยงานบอลผมแบบเต้นเต้นอะไรก็ไม่ผิดจังหวะลิปซิงก็ไม่มีผิดสักคำ แบบ ผมบอกเลยว่าแบบมัน มันมันแบบ เต้นเต้นอะไรนี้ หมุนเสานี่ง่ายมากเลยครับเนี่ยแบบ ปกติเลยอ่ะปกติเลยผมบอกเลยเพราะว่าไอการหมุนเสาการเต้นอะไรเงี้ยแบบมัน มันแบบมัน มันเท่มาก เบลล่าไม่หนักอยู่แล้วไม่หนักแล้วแบบ แข็งแรงมากผมบอกเลยผม ซ้อมสองวัน ไม่อยากไม่อยากจะคุยจริงๆไม่เรียกว่าซ้อมสองวันนะคือ ประมาณซ้อมประมาณสี่ห้าชั่วโมง แต่ว่าคือบอกบอกทางช่องเขาไปแล้วว่าแบบเออพี่ไม่ต้องให้ผมซ้อมเยอะหรอกแบบมันเก่งมากในเรื่องของการเต้นมันอยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ยคือเต้นคือเต้นยังไงก็แบบได้ เรียกว่าครูเขาก็แบบสองสามชั่วโมงก็พอพี่ไม่ไม่ต้องเยอะพี่ต่อต่อมาเลยพี่ถ่ายแค่คลิปมาก็ได้เดี๋ยวผมไปแค่แบบอ๋อได้แล้วอะไรเงี้ย ครับเท่เลยแล้วก็เล่นฟุตบอลก็ ก็เท่ยิงเข้า แต่แต่ในเกมแต่ในเกมก็ไม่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 ค่อยเท่เท่าไหร่ก็ก็พยายามอยู่แต่เตะไม่ค่อยเป็นจริงๆโอเคแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับดีใจมากๆที่ทุกคน เอ่อทุกคนได้ไปงานบอลด้วยแล้วก็มาวันนี้ด้วยเอ่อ เงินทั้งหมดนี้ อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีเงินทำบุญเดี๋ยวฝากบอกทุกคนมีเงินทำบุญตอนที่เราไปจัดแฟนมีตกันตอนนี้ยังยังยังจัดระบบระเบียบไม่เสร็จแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวเอาเงินส่วนนี้เข้าไปเติม ในกระเป๋า กระเป๋าตัวเอง ครับ ไม่ต้องนับใช่ครับผม ก็ทั้งหมดแล้วน่าจะถอนแล้วไม่ไม่ต้องไปทำบุญแล้วก็ขอเข้ากระเป๋าแล้วกันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำบุญที่ไหนเดี๋ยวเอามาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ไปได้ไปได้เก็บหมดละสามพัน เอาอีกเหรอ แม่งเลย อ๋อขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องฟังนะฮะ เอ้ยฟังฟังฟังได้ครับแต่ว่าแบบผมแซวเล่นกันเฉยๆนะครับ โอเคจะตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปมอบเงินที่ต่างๆถ้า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 เกิดว่ามัน แต่มันไกลหมดอะเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปทำที่ที่วงเวียนตาม ต่างจังหวัดไกลๆอะไรเงี้ย เชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ย เธอไปได้เราไม่ไป อ๋อใช่คือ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 ตั้งใจจะไปทำแบบอย่างนั้นก็มีมีแบบที่ที่ที่กำลังที่คุยไว้ก็จะมีเอ่อเรื่องน้ำสะอาดเรื่องเอ่อเรื่องโรงอาหารเรื่องที่พักอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกเป็นห้องเรียนอะไรเงี้ยครับที่ที่ที่ปีนี้ปีนี้อยากจะทำเป็นเงินของทุกคนแหละครับใช่ แต่เงินในงานแฟนมีตเป็นของผมใช่ ทวงก่อน ว่าเจ็บเยอะมากเลยแต่ว่าโอเคยินดีมากครับถึงจะร้อนมากก็ตาม งานบอลก็ร้อน โอเคตั้งปฏิญาณไว้ก่อนว่าจะไม่จัดงาน outdoor อีกแล้ว เพราะมันร้อนมาก แค่งานบอลก็ท้อแย่แล้ว โอเคครับทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆเอ้ยอ๋อเขาบอกเซลฟี่ ไม่ได้เซลฟี่กันเลยครับพี่ ขอโทษครับพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ พออยู่ในสยามก็แบบมีมากหน้าหลายตานะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรอ่ะ เงียบเลยนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เขินเขาเดี๋ยวเขาว่า ฮะ ก็ในงานที่เขาให้ใช้เสียงคุณก็ไม่คิดกัน
เป็นเชื้อราใช่ไหมคะ
อ๋อ ฮะ
ค่ะแต่คนเขาขึ้นแล้วนะคะคนเขาขึ้นเกือบเต็ม
เขาเรียกเขาเรียกบอลนะเขาเรียกบอลแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เจ้าสัว อ๋อ ลูกค้าอยู่รอหน่อย
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับคนสวย
ค่ะ
อ๋อ ครับ ข้างหน้าก็สวย ข้างหน้าก็สวย ไม่สั่งหรอก โอเคโอเค เจ้าสัวโอเคอะไรเจ้าสัวเอ้โอเคโอเค เก่งไหมอันอันอันนี้พอไหมเนี่ย เดี๋ยวพอหนึ่งสองสามเจ้าสัว โอเคเก่งมากเก่งมาก โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ลูกค้าอยู่ ทำดีเอาหน้า ครับ ลูกค้าไม่อยู่โอเคไม่เป็นไร อ๋อไม่อยู่ เขินมากเลย โอเค อ่า มีตากล้องทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวเราจะลากันเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะยืนให้ถ่ายรูปก่อน ด้วยท่าทีอันหล่อเหลาเอาเรื่อง ขอโทษนะถ้าเกิดใครเพิ่งมาแล้วแบบไม่ชินขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม คนอื่นเขาอยู่เยอะ ได้ครับ ได้ครับพี่ อืม เขาตัดไมค์แล้ว เนี่ยเขาตัดไมค์แล้ว โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือคุณต้องการอะไรครับ เออโอเคโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็ดูแบบ อยู่ที่จิตใจขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ กลับบ้านดีๆนะ เฮ้ย